เอาพี่น้องครับ ตอนนี้เข้าสู่
นางรำเขาที่มารำถวายนะครับ
พิธีการนะครับจะไปรำถวาย
ทำการแสดงต่อคืนนี้
ศาลปู่ย่าครับวันนี้ขอให้ ลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ราบรื่นเด้อปู่ย่าเด้อ
พูดง่ายๆคือ ไหวอ้อยอคูนะครับ
เออมานี่
ว่าใช่กันมา อันนี้
สองแถวสองแถว แถวละสาม
แม่อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเอาขยับมาขยับมาเป็นขยับไปนู่นสิมุมมุมนู่นนู่นคนหนึ่งมุมนู่นมุมเออ
ไฟเกือบตี
ไฟแช็กว่าออกใครมีไฟแช็กไหม
ไปเนี่ย
ไฟแช็ก คอยสิตะโวดเล่เล่ไฟแช็กเล่
ออกแล้วออก
เออหมด
คือมาใส่เกือบ
ได้เกือบหมดกับการที่เขาว่าถึงกล้วย
ได้เกือบตี
โอ้ลมแหม
เอานี่มาหน่อย
ต้องจุดแบบไอ้ไฟลุกบึ้มๆอ่ะไฟแช็กอะแบบ ไฟปุ่มๆหน่อย
แม่หน่อยกำลังจุดธูปครับ
อย่าล่มจ้าอย่าล่ม
ใส่เบ็ดเนี้ยบ่
ขอให้เฮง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 
ได้ไหม ปูอย่าล่มเด้อปู ใครจะได้
ไปเลยไปจุดเสือแล้วไหน
ล่มพอ
ได้ป่ะมาบีจัง
พี่บีเอาอันนี้ไหม ได้มาดิค่ะ โอ้ยอยากเครื่องเสียงเครื่องจองอีกนะ
ไปเนี่ย ปักกะละ
เอามันบ่มีอีกตี
เปิด เสียบนี้ก่อน
อ้าว เตรียมพร้อมเฮ้าเดี๋ยวมาให้แม่หน่อยอ่าเสร็จก่อนครับผม
เด้อ จอย จอยไปน้ำเด้อ
เออพี่น้องรับชมที่ทั้งคลิปที่บ้านไหนอยู่ดีมีแห้งมีโศกมีไซทุกคน
แม่ มันหมานรวยๆนะครับ
เจ้าทางปกปักรักษา
บ่ได้เฮ็ดเล่นได้นี่เฮ็ดอีหลีได้นี่
ครับ
เอารวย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 เฮงเฮง
เออ
หึหาว่าสัน
ค่ะ
พร้อมเราบอกเด้อไปหน่อยเด้อ
พร้อมแล้วจ้า
งามงามเป็นบ้านโมเดิร์นพูดดิบ้านแบบใหม่เลยบ่รู้คือกันอ่ะบาทนี่
แล้วจ้า
อาปูเด้
อ่ะผู้เด้อสาธุมวลมวล
อลูกหลาน รำถวาย ให้รับปกปักรักษา
ไปห้าอาจารย์นักดนตรี
ลูกเต้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ เออ แปะยิ้ม
ครับเสียวด้วยเนาะขนลุกเลยพี่น้องครับ สาธุ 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 พ่อเอกพระเอกหน่อยแล้วแล้วไหมพระเอกหน่อยเข้มพาพระเอกหน่อยไปสมัครเด้อน่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนครับ โอ้ยโดลูกแม่โดน้องบ่ไป เป็นน้องชาย โอเคยัง เอาอีกไหม พอไหม อีกสักสองนาทีไหม
ครับ
อืม
อันนี้บอกเจออีกอ่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ อันนี้จะจ้าสวยเร็ว
ตกใจเฉยอาลีไทย
ไทยไง
พี่หมอใช่ไอ้นี่ไหมที่เราทางเยี่ยมมา
พ่อชิตะ อีกสองนาที สองนาที
ไอ้นี่ว่า
อ่ะ พบกันใหม่ครับพี่น้องครับ อีกสองนาที
เอาวะ เยี่ยมแดง
สวัสดีครับพี่น้องครับ